จากเรื่องที่อดีตทนายความพุทธอิสระร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของพิธาและพรรคก้าวไกลที่เคยเสนอร่างพรบแก้ไขม.112 และใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่
และล่าสุดนะครับพรรคก้าวไกลก็ได้โพสต์คำร้องแบบเต็มนะครับที่พรรคถูกกล่าวหาล้มล้างการปกครองเพราะเสนอแก้112นะครับโดยระบุว่าแก้ไขไม่ใช่ล้มล้าง
ค่ะ
คำร้องนี้ยกความคิดเห็นและการตีความพฤติกรรมของพรรคก้าวไกลจากบุคคลหลากหลายที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นจุดยืนกันดีคุ้นเลยใช่ไหมฮะ
ใครบ้าง คุณผู้ชมพร้อมฟังชื่อยัง
นะครับ มาฟังกันดูนะครับว่ามีใครบ้างครับ
ความเห็นมาจากคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งใครบ้างครับจอนฮะ
ครับผม เช่น
ฮะ
นายแก้วสรรอติโพ้
โอ ครับผมครับผมครับผมฮะ
นะครับ นายสนธิลิ้มทองกุลครับ
ครับผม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 
นะฮะที่มาพร้อมกับเครื่องดื่มสดชื่นของเขา
ฮะ เครื่องดื่มครับ ครับผม
สมเกียรติอ่อนวิมลครับโอ
อ๋อครับผมครับผมครับผ้มครับผมตัวอย่างบางท่อนในข้อร้องเนี่ยนะครับโดยในคำร้องเนี่ยได้อ้างอิงบทความของแก้วสรรอติโพครับที่เผยแพร่ในเว็บผู้จัดการออนไลน์
นะครับ
เรื่อง แก้วสรรชี้ก้าวไกลแก้112หมดความเป็นสถาบันเหลือแต่คนธรรมดาเท่านั้นคุณผู้ชม
เดี๋ยวก่อนนะ
ชื่อบทความฮะ
เผยแพร่ในเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์
แก้วสรรชี้ก้าวไกลแก้112หมดความเป็นสถาบันเหลือแต่คนธรรมดาเท่านั้น
โอ้โห
อืม
อันเนี้ยคุณผู้ชม
อืม
คือข้อมูลประกอบคำร้องอ่ะ
ครับ
อืม
โดยบทความนี้เนี่ยนะครับพยายามจะสื่อว่าก้าวไกลเนี่ยมีเจตนายกเลิกม.112 ยกเลิก
อืมเนี่ยกลับมาอีกแล้ว
ยกเลิกเลยครับ
112
อ่ะ
ครับ
เพื่อด้อยค่าลดสถานะของพระมหากษัตริย์ให้เป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเช็ด
ขนาดนั้น นี่มันอะไรครับเนี่ย
โห
โหสุดจริงๆครับ
เนาะ
โห
คืออย่างที่บอกแหละพอมาเป็นประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มีอีกแล้วนะครับคนที่แบบเหมือนแกล้งไม่ได้ยินแกล้งมองไม่เห็นหรือหนักไปจนถึงว่าแกล้งโง่เพราะว่ามันก็มีออกมาเป็นบทสัมภาษณ์เยอะแยะมากมายที่ชัดเจนเป็นวิดีโอเห็นหน้าชัดๆเสียงพูดชัดเจนว่า
ใช่
แก้ไขแล้วก็ไปพูดคุยในสภา
อืม
หากมีการโหวตในรัฐสภาแล้วไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านใช่
ก็คือไม่ผ่าน ก็ไม่เข้าใจหรือว่ายังไงหรือว่ามีความเชื่อจริงๆ
ก็ไม่ได้
ทั้งๆที่เขาพูดออกมาชัดเจนหมดแล้วอะ
เออ
ว่าคุณมีความเชื่อจริงๆว่าไอ้ที่ไอ้พวกนี้มันพูดเนี่ยไม่จริงหรอกมันเป็นอย่างที่ฉันว่าเนี่ยแหละ
เขาพูดแบบนี้เหมือนว่าพอก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลปุ๊บพิธาได้เป็นนายกม.112
อืม
จะ magically หายไปเลยอะนึกออกป่ะมัน
อืม
เขาทำเหมือนว่าอย่างนั้นน่ะ
ไม่เหมือนเราคุยกันอะ
ค่ะ
แล้วหรือว่าเราฟังเขาพูดเขาพูดว่า1บวก1เท่ากับ2
อืม
อือฮึ
อืม
เราทุกคนก็ฟังเข้าใจว่า1บวก1เท่ากับ2แต่คุณไปฟังยังไงว่า1บวก1เท่ากับ
ใช่
เออ
9คือคุณต้องการให้มันเกิดอะไรขึ้นในสังคมเหรอครับ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 62 นะคะพรรคอนาคตใหม่นะคะก็เคยถูกคุณณัฐพรโตประยูรไปยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญกล่าวหาว่าพรรคอนาคตใหม่มีแนวคิดและเจตนาล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อืม อืม
โดยหนึ่งในข้อกล่าวหาระบุว่าเพราะสัญลักษณ์ของพรรค มีลักษณะสามเหลี่ยมด้านเท่ากลับหัว
อืม
ซึ่งมีความเหมือนกับสมาคมอิลูมินาติ
โอ้โหอันนี้นี่คือแบบ
ซึ่งเป็นองค์กรลับจึงเป็นพรรคการเมืองที่เป็นอันตรายต่อระบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญก็ยกคำร้องโดยบอกว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครองแต่อย่างใด
ครับ
แต่พรรคอนาคตใหม่ก็ถูกยุบไปในคดีที่คุณธนาธรให้พรรคอนาคตใหม่กู้ยืมเงิน
อืม อืม ครับผมซึ่งก็คงจะไม่ได้ต่างกันกับสิ่งที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าสมมติว่าที่บอกว่าทำไมก้าวไกลถึงดื้อจัง ไม่ถอยเรื่อง112เลย
อืม อืม
มันก็ไม่ได้ต่างกันครับก็คือคิดว่าถ้าเขาถอยเรื่องนี้ทั้งที่มันเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดามากๆแล้วก็เป็นนโยบายเฉยๆแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นไปตามระบบขั้นตอนในระบอบประชาธิปไตยแล้วถึงถอยนะก็
ใช่
อืม
ต้องมีเรื่องอื่นอยู่ดีละครับ